มาแล้ว
สวัสดีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาสายอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะ หน่อยเพิ่งเดินทางกลับมาจากจังหวัดชลบุรีค่ะ ไปบางแสนมา สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วทักทายกันเลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะหน่อยไลฟ์อยู่ที่ ร้านแบงค์โบราณค่ะ ร้านอยู่สี่แยกสะพานควาย อยู่ปากซอยประดิพัฒน์21 เห็นเสาซอยประดิพัฒน์21 เห็นคุณหน่อยร้านแบงค์โบราณเลย เสียงดังฟังชัดไหมคะ
อ๋อโอเค
ถ้าเสียงดังฟังชัดกด1ให้หน่อยด้วยนะคะ
ยังไม่มา
เรากำลังรอทุกท่านอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้เราไม่ได้ไลฟ์จ้า
อืม ไม่มาละ10 คนสวัสดี10 ท่านค่
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดี 10ท่านค่ะ
ะ
เข้ามาแล้วกดแชร์ไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะ
เห็นคอมเมนต์ปะคะ ยังไม่มา
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ไปกดไลค์ค่ะ เดี๋ยวกันนะคะ
ไม่ค่ะมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วทักทายหน่อยได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
15ท่านจ้า
สวัสดี15ท่านเข้ามาแล้วกดแชร์ออกไปด้วยนะคะ เมื่อวันนั้นมีคนถามหน่อยเรื่องว่า เพราะอะไรทำไมธนบัตร US ถึงปลอมกันเยอะ แล้ว US ปีเก่าๆเหรียญ US ปีเก่าๆ แพงมากไหมครับพี่หน่อยก็เลยหน่อยยังอยากจะบอกทุกท่านนะ แต่วันนี้โอ้มีหลายเรื่องที่อยากจะบอก เพราะว่าข้อหนึ่งเรื่องของ US ที่หน่อยรีวิวไว้เมื่อวานแล้วยังไม่ได้พูด แต่วันนี้นะคะขอแซงทางโค้งขึ้นมาก่อนเลยค่ะ หน่อยเพิ่งกลับมาจากชลบุรีใช่ไหมเพราะว่าเหรียญทองคำเหรียญนี้เลยเหรียญนี้นะคะหนัก16 บาท
ทักทายคุณนุชค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนุชค่ะสลับกล้องให้พี่หน่อยลูก
อ่า แป๊บนึงนะจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะ
จ้า
สวัสดี YouTube 4ท่านเลยค่ะพี่หน่อย
สวัสดีค่ะ4ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ4ท่าน อันนี้เป็นเหรียญทองคำมูลค่าหนัก16 บาทคุณลูกค้า แล้วก็เป็นเหรียญที่ขนาด ที่หายากที่สุดนะคะ ของเหรียญ16 บาทนะคุณลูกค้า
มีหูฟังที่เป็นหูไอโฟนปะลูก
หูฟังใช้ small talk แทนได้ไหมคะ สักครู่นะคะ
ที่มันไม่ใช่ AirPods อะจะเอามาเสียบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่อุ๊ยเกือบหล่นเกือบหล่นเกือบหล่นคุณหน่อยเกือบแล้ว อันนี้นะคะ เพื่อยืนยันว่าโอเคกลับมาจากชลบุรีแล้วเราก็ซื้อเหรียญมาแล้วนะคะ ปัจจุบันที่หน่อยซื้อขายจ่ายเงินล้านนะคุณลูกค้าจะเป็นเรื่องของเหรียญทองคำ พระทองคำจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ คุณลูกค้าอย่ามาคิดว่าเหรียญ1 บาท5 บาท10 บาทจะมีมูลค่าราคาแพงๆหน่อยต้องบอกก่อนเลยว่ากลับหน้ากล้องด้วยลูก เสียงหน่อยชัดเจนไหมคะ
เดี๋ยวหนูเช็ค YouTube อยู่ค่ะอันเนี้ยเช็คอันเนี้ยชัดค่ะ
รบกวนกลับหน้ากล้องก่อนนะคะ
ถ้ามันเปิดสองอัน ถ้ามันเปิดสองอันอะมันจะติด
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอ่ะเดี๋ยวไปกลับกล้องให้จ้ะ
มากล้องนี้เลยก็ได้
อ่ะโอเค
ตอนนี้นะเรามาดูที่หน่อยติดค้างสัญญากันไว้เปลี่ยนจากเหรียญทองคำมาเหรียญ US ก่อนนะคุณลูกค้าแล้วเหรียญที่คุณลูกค้าบอกคุณหน่อยผมมีครับตั้งแต่ปี
ลองเปิดนะ
1930 1975 ผ่านมาแล้ว40 กว่าปีมีมูลค่าราคาแพงๆไหมครับหน่อยบอกเลยเหรียญที่อยู่ตรงหน้าหน่อยนี้นะคะก็เป็นเหรียญคล้ายๆเลยค่ะคุณลูกค้าเหรียญ1 บาท5 บาท10 บาทบ้านเราแต่ตรงนี้ตรงหน้าหน่อยนี้เขาเรียกว่าเหรียญ quarter ค่ะเหรียญ quarter คืออะไรคือเหรียญ25 เซนเนาะแล้วต้องรวมกันให้ได้4 เหรียญถึงจะมีมูลค่า1 ดอลลาร์แต่ถามว่าเหรียญเหล่านี้สามารถแลกที่ธนาคารในประเทศไทยได้ไหมในบอกเลยว่าแลกไม่ได้คุณลูกค้า นี่
สวัสดีคุณภูสิทธิ์ค่ะ
ทำไม สวีดัตจากคุณภูสิทธิ์จ้า
อ๋อ
สวีดัตจากคุณภูสิทธิ์จ้า
เรา
สามารถทักหน่อยได้ทุกช่องทางเลยนะคะเพราะ
ขึ้นค่ะขึ้นทั้งคู่เราจะเห็นคอมเมนต์จากทุกช่องทางค่ะ
ขอบคุณค่ะวันนี้ค่ะหน่อยลองค่ะว่าหน่อยจะเห็นคอมเมนต์ในทุกๆช่องทางไหมนะคะก็ขอบคุณทุกช่องทางที่ติดตามกันแต่สิ่งที่หน่อยจะสื่อสารคุณลูกค้าหน่อยไม่เคยเอาคอนเทนต์ว่าเหรียญผ่านการใช้งานแล้วมาเพิ่มคุณค่าเพิ่มมูลค่านะแล้วก็เดี๋ยวหน่อยจะมาอธิบายแยกแยะด้วยนะพี่หน่อยคืออะไร คุณลูกค้า มาดู3ใบนี้นะคะใบบนใบแรกนะคะน้องกี้ชี้ปากกาหน่อยค่ะใบบน
สวัสดีคุณเฟี้ยวเงาะให้ก่อนค่ะพี่หน่อย
สวัสดีค่ะคุณเฟี้ยวเงาะชี้ใบบนค่ะลูกเอาปากกาชี้ แป๊บหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าอันนี้นะคะแบงค์ร้อย US ดอลลาร์นะคะใบบนคือสามารถใช้ในประเทศไทยได้ขึ้นเงินได้ในประเทศไทยภาพชัดไหมคะภาพชัดภาพชัดมากเนาะกดหนึ่งให้หน่อย
ชัด พี่หน่อยช้าลงนิดนึงนะ
YouTube
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ YouTube ชัดค่ะ
ชัดเนาะ
เสียงชัดเหมือนกัน
ถ้าชัดแล้วช่วยบอกชัดด้วยนะคะอันนี้นะเป็นการที่ให้ความรู้ล้วนๆไม่ได้ขายของแต่อย่างใดเลยนะ
คุณลิตเติ้ลแบร์บอกว่าสวัสดีครับคุณหน่อย
สวัสดีค่ะคุณ Little Bear เสียงสอง
การ์ตูนมากเลย
พอบอกว่า Little Bear เราต้องเป็นเสียงน่ารักทันทีเลยเสียงโอเคไหมคะ
พี่หน่อยบอกฝากเคาะหัวใจกดแชร์ให้ด้วยตอนนี้ 40 คนดู
ฝากกดหัวใจกดแชร์ให้ด้วยนะคะ40คนด
หน่อยอยากเป็นเพจน้ำดี
ู แล้วก็การที่หน่อยจะเป็นเพจที่ให้ความรู้ให้คุณค่าเป็นเพจที่ดีได้นะคะต้องขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าเลยค่ะว่าคุณลูกค้านะกดหัวใจนะ ถ้ากดไลค์เฉยๆเนี่ยยังดีไม่พอช่วยเลื่อนไปอีกปุ่มที่2นะคะกดหัวใจดวงแดงๆให้หน่อยๆนะคะ
มาแล้ว อ่านคอมเมนต์หน่อยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีคุณทามค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทาม
สวัสดีคุณวาสนาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวาสนา
สวัสดีคุณอัศมาจากนครศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC นครศรีคุณอัศมา
คุณธีรวิทย์บอกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธีรวิทย์ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ
คุณลิตเติ้ลแบร์บอกว่าโอเคเลยครับ
คุณ Little Bear อย่าลืมกดหัวใจให้เราด้วยนะ ตอนนี้นะคุณลูกค้าเราหน่อยมาไขข้อข้องใจก่อนนะว่าธนบัตรที่สามารถขึ้นเงินได้ตามธนาคารทั่วไปเวลาที่คุณมีเงินต่างประเทศแล้วสามารถขึ้นเงิน
ค่ะ
exchange ได้คุณลูกค้าดู ใบบนใบแรกนี้นะคะเห็นไหมคะเป็นUS รุ่นปัจจุบันที่ใช้ได้ธนาคาร exchange รับทุกที่ แต่ห้ามมีปากกาห้ามมีลายเซ็นห้ามมีนามปากกาใดๆห้ามเขียนห้ามแต่งเติมอะไรไปอย่าไปแจกลายเซ็นบนแบงค์นะคะเพราะจะไม่สามารถขึ้นเงินได้ทันทีเลยนะคุณลูกค้าส่วนใบที่2เนี่ยเพิ่งยกเลิกไปเห็นไหมคะที่ปากกาใบที่2แล้วใบที่3มีความแตกต่างกันแบบไหนไหมคะคุณลูกค้าลองดูใครกำลังติดตามหน่อยอยู่แล้วฟังหน่อยชัดเจนฟังหน่อยทันไหมคะข้อแตกต่างระหว่างใบที่2กับใบที่3มีใครรู้บ้างคะว่าแตกต่างกันตรงไหนอะไรยังไงเอ่ย มีใครรู้ไหมเอ่ยเข้ามาแล้วกดแชร์ให้หน่อยด้วยนะอันนี้ชื่อเพจร้านแบงค์โบราณนะแต่กำลังจะสื่อสารเพราะว่าคำถามของคุณลูกค้าที่ถามหน่อยเมื่อวันอังคารค่ะหน่อยก็เลยจะต้องหาตัวอย่างมาเปรียบเทียบให้ชัดเจนและให้คุณลูกค้าเข้าใจมากขึ้นหน่อยกำลังจะสื่อสารว่าเพราะอะไรทำไมธนบัตรถึงไม่สามารถแลกเงินได้ คุณวาสนาแชร์แล้วขอบคุณค่ะคุณวาสนาค่ะ
อ่า คุณอัศมาบอกว่าเสียงชัดเจนดีค่ะเสียงหวานดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณอัศมา
สวัสดีคุณอ้อนด้วยค่ะพี่หน่อย
สวัสดีค่ะคุณอ้อนรับรองหน่อยอ้อนกว่าแน่นอน
สวัสดีคุณ อธิการค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอธิการค่ะหน่อยมาเฉลยแล้วกันเนาะเพราะว่ายังไม่มีใครตอบแต่หลายๆคนคงไม่รู้หรอกค่ะว่า
ใช่ใช่ไหม
คุณหน่อยถามทำไมแบงค์ที่อยู่ตรงปากกาเป็นธนบัตรแท้แต่ตรงที่อยู่เบื้องล่างเป็นธนบัตรปลอมคุณลูกค้าเวลาที่คุณลูกค้าถ่ายรูปส่งมาหน่อยจะใช้ประโยคกับคำที่บอกว่าถ้าธนบัตรแท้ หน่อยจะรับอยู่ที่ราคา 2,500 บาทถึง 2,700 บาทต้องขึ้นอยู่กับสภาพของธนบัตรด้วยแต่หน่อยไม่สามารถพอมาถึงคุณส่งแบงค์ปลอมมาแล้วจะขึ้นเงินได้ใบล่างเนี่ยเป็นแบงค์ปลอมใบบนเป็นแบงค์แท้เวลาที่ดูผ่านกล้องคุณลูกค้าเราไม่สามารถแยกแยะได้นอกจากเราต้องจับสัมผัสกระดาษดูนะคะหรือบางคนก็จะเป็นลายการ์ตูนมาเลยสวัสดีค่ะ
มานิดค่ะ
คุณมานิตค่ะ
มานี้
คุณลิตเติ้ลแบร์บอกว่าเสียงชัดเจน โอ๊ยเสียงชัดเจนเสียงใสเลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณลิตเติ้ลแบร์
มีคนบอกว่ามีเหรียญฮ่องกงขายได้ไหมครับ
เหรียญฮ่องกง1ฮ่องกงได้2.50 บาทค่ะ2ฮ่องกงได้5 บาทค่ะ เพราะว่าเหรียญที่คุณลูกค้ามีเนี่ยบอกก่อนเลยนะถ้าเรามีแล้วส่วนใหญ่เหมือนเหรียญ US ที่หน่อยมีตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเหรียญที่ใช้หมุนเวียนเรายังคงเอากลับไปใช้หมุนเวียนแต่ถ้าเกิดเราเก็บเพื่ออะไรเราเก็บเป็นคุณค่าทางใจเราถามว่ามีมูลค่ามีราคาในท้องตลาดหรือยังหน่อยบอกเลยว่ายัง อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลเราสามารถคือความพอใจขึ้นอยู่กับเราแต่ราคาในท้องตลาดเนี่ยบอกเลยว่ายังไม่แพงเพราะว่า เหรียญประเทศอเมริกาเนี่ยนะคะเขามีพื้นที่ใหญ่กว่าเรา18เท่า คือเมืองไทยของเราเท่าหนึ่งแต่อเมริกาเขาใหญ่กว่าเรา18เท่า ประชากรเขาเยอะกว่าเรา 5-6 เท่าคุณลูกค้าก็คิดเอาว่าเงินทำไมแบงก์ US ถึงกระจายอยู่ทั่วโลกเพราะเขาเป็นประเทศที่มีพื้นที่เยอะ แล้วก็มีประชากรที่มากแล้วก็เป็นประเทศมหาอำนาจเงินเขามีมูลค่าราคาแพงมากก็เลยมีคนทำปลอมแปลงขึ้นมาเยอะๆอย่างบ้านเราอะปลอมกันตั้งแต่แบงค์ร้อยแบงค์พันแล้วคุณลูกค้าแล้วเพราะเหตุอะไรธนบัตรใบละ100ตอนนี้ปัจจุบัน 3,500 ตอนนี้ปัจจุบัน 3,500 กว่าแล้วคุณลูกค้าพอค่าเงินก็เปลี่ยนไปพอด้วยค่าเงินที่สูงขึ้นแล้ววิธีการปลอมเดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยซีหลอกไงซีหลอกให้กับคนที่เราไม่คุ้นชินหน่อยถึงบอกว่าคุณไม่ใช่อาชีพคุณอย่ารับเงินใครส่งคุณไม่ใช่อาชีพใครเขาบอกว่าคนนั้นคนนี้ให้เรามาเราอย่าเพิ่งเอาเงินเราไปเปลี่ยนกับเขาเราอย่าเพิ่งโลภเราไปที่ธนาคารใกล้บ้านก่อนแล้วเราถามเขาว่าเป็นธนบัตรที่ยังชำระหนี้ได้ตามกฎหมายไหมแต่บุคลากรหรือพนักงานธนาคารในเมืองไทยเขาจะรับเฉพาะธนบัตรรุ่นปัจจุบันขณะที่สามารถยังขึ้นเงินได้อยู่แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะเดี๋ยวก่อนนะ จะมีแบงค์ยูโรพอแบงค์ยูโรนะคุณลูกค้าเลอะสีเลอะปากกาเราก็จะขึ้นเงินไม่ได้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะหน่อยหาให้ดูก่อนนะ
เดี๋ยวเสร็จจากแบงก์ยูโรหนูขออนุญาตตอบ3คำถาม
เหมือนแบบใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
หน่อยนะ
ค่ะมีคน
แต่ตอนนี้
คะพี่หนุ่ม
ถามมาอยู่ค่ะพี่หน่อย
ถามเลยค่ะ
ให้เล่าเรื่องยูโรก่อนไหม
เอาข้างๆเลยเอา
ถามเลยค่ะ
พี่คุณวาสนาบอกว่า2520ทำไมขายไม่ได้ครับเหมือนตา เป็นดิน 2505ทำไมขายไม่ได้คะ
โอเค นี่สรุปให้ 25 252 2505 2520 2517ทำไมขายไม่ได้
ก็ทำไมต้องขายได้ ย้อนกลับประโยคคำถามเพราะอะไรทำไมต้องขายได้เพราะหนึ่งคุณไปชวนคุณไปเชื่อในสิ่งที่เขาให้คอนเทนต์แล้วเวลาที่เขาเปิดราคาแพงๆคุณเคยไปดูโปรไฟล์เขาไหมว่าเขาอยู่ไหนอะไรทำไมแล้วคุณเคยดูไหมว่าร้านแบงค์โบราณต้องเอาเหรียญผิวเดิมใส่แพ็กเกจแล้วมาขายเพียง19 บาท เหรียญทุกเหรียญธนบัตรทุกฉบับธนาคารถ้าเป็นธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้ผลิตแบงก์ออกมาเพื่ออะไรเพื่อให้เรายังคงใช้หมุนเวียนกับหน้ากล้องค่ะ ปัจจุบันธนาคารแห่งประเทศไทยผลิตธนบัตรออกมาให้เราเพื่อการใช้หมุนเวียนอันนี้เดี๋ยวหน่อยยกตัวอย่างแบงก์ปัจจุบันก่อนไม่ใช่ลูก อ๋อป้ากับก่อน
เปลี่ยนกล้องจ้า
อ่ะ
นี่คุณลูกค้าดูก่อนนะอันนี้คือการตอบคำถามของคุณลูกค้าในเรื่องของเหรียญเพราะอะไรขายไม่ได้ฟังแบบช้าๆอธิบายแบงก์กับเหรียญทีเดียวกันคุณลูกค้าดูก่อนธนบัตรนี่เป็นธนบัตรรุ่นปัจจุบันคือธนบัตรแบบ17ในรัชกาลที่10คือรัชกาลปัจจุบัน ธนบัตรแบบนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้ผลิตวัตถุประสงค์คือผลิตมาเพื่อการใช้หมุนเวียนใครเข้าใจกดหนึ่งหน่อยค่ะ อันนี้เป็นแบงค์20ใช่ไหมคะแล้วต่อมาค่ะเป็นธนบัตรชนิดราคา100บาทใช้หมุนเวียนในปัจจุบันอีกเช่นกันคุณลูกค้าแล้วบนแหนบเขาก็จะบอกด้วยเลยนะว่าธนบัตร100ใบแบบไม่เรียงเบอร์เขาจะชัดเจนในการที่นำธนบัตรออกมาแลกแล้วเกิดวันนี้ค่ะมีนักสะสมอยาก จะเก็บธนบัตรแล้วคุณลูกค้าเขามีเงิน ด้วยอยากสะสมด้วยเขาเห็นธนบัตรนี้สวยมากเลยเก็บไว้เดี๋ยวหน่อยก็หยิบตัวอย่างให้ดูอีกนะ
เรารับนอร์เวย์ไหมคะพี่หน่อย
ค่ะ มาดูอันนี้นะคะจะเป็นธนบัตรนะที่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2523 ค่ะอันบนนี้เขาเรียกว่าธนบัตรหมุนเวียนใครเห็นกดหนึ่ง ใครเห็นกดหนึ่งอันนี้หน่อยกำลังจะเปรียบเทียบเรื่องเหรียญอยู่ รบกวนฟังก่อนนะจ๊ะแล้วก็จะไปถึงว่าใครเป็นผู้ผลิตแล้วเพราะอะไรทำไมไม่แพงนะจ๊ะรบกวนฟังเปิดใจแล้วฟัง
นี่แหละที่คุณลูกค้าคุณสาสิธรที่กำลังถามว่าเหรียญบาทคุณรับไหมฟังตอนนี้ได้เลยค่ะกำลังอธิบายจ้ะ
คุณศศิธรรบกวนฟังแบบมีสติด้วยนะคะไปช้าๆนะหน่อยจะได้อธิบายให้ชัดเจนคุณจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
ใช่เพราะตอนนี้ 64คนดูค่ะ
ขอบคุณ 64 คนดูค่ะแล้วกดแชร์ออกไปคุณลูกค้าเวลาปัจจุบัน ย้อนกลับมาที่ปัจจุบันนี่แบงค์พิมพ์โดยธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาเพื่อการใช้หมุนเวียนในปัจจุบันแล้วทำไมแบงค์10ถึงมีคอนเทนต์ว่าราคาแพงแพงเหลือเกินอ่ะดูค่ะคุณลูกค้า 1,000 ใบเรียงเบอร์ถามว่ามีไหมมีรุ่นนี้ผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2523 ค่ะรุ่นล่างตัวหนังสือสีแดงคอนเทนต์บอกว่าแพงมากใบละหมื่นหน่อยมีหลายลูกมากแบบนี้เขาเรียกว่า1ลูกจะมีจำนวนอยู่ที่ 1,000 ใบและแถมเรียงเบอร์ด้วย และที่ในคลิปเขาบอกว่าใบละแสนคุณเคยกดเครื่องคิดเลขไหมว่าถ้าใบละแสนและตรงนี้คุณหน่อยจะรวยแค่ไหนถ้าเราเปิดใจรับฟังแล้วมีสติเราก็มาดูกันด้วยค่ะว่าคุณหน่อยเขาขายเหรียญเท่าไหร่ ตัดมาที่เหรียญบาท 2,505 อยู่ไหนลูก เหรียญบาท 2,505 เอาตัวอย่างมาค่ะเหรียญบาท 2,505 นะอันนี้เป็นเหรียญ US ค่ะอยู่ในพานลูก เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวหน่อยหยิบเหรียญให้ดูนะ เมื่อวานเราซื้อมาเยอะมากเลยในแต่ละวันหน่อยซื้อของเยอะมากนะคุณลูกค้าจะอยู่รอบตัวเนี่ยแหละค่ะมุดก้มเงยมุดก้มเงย แป๊บนึงนะคะคุณลูกค้าอ่ะ พี่ปูหยุดทำอย่างอื่นก่อนลูกหาเหรียญให้พี่หน่อยสิลูกเหรียญบาท 2,505 ตาแผ่นดินค่ะลูก แป๊บหนึ่งนะคะคือเหรียญบาท 2,505 เป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนเหรียญหมุนเวียนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2505 แล้วใช้ยาวนานต่อเนื่องจนถึง เหรียญปีอันนี้เหรียญ 2,505 สภาพเป็นแบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าพอใส่แผ่นแล้วแผ่นเมาส์สวยงามหน้าตาเป็นแบบนี้นะคุณลูกค้าแล้วถามว่าราคาแพงไหมคุณเคยนี่นะเหรียญที่บอกว่าผ่านการใช้งานแล้วสภาพหน้าตาเป็นแบบนี้แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าคุณลูกค้ามีแต่สภาพเป็นแบบนี้คุณลูกค้าอย่าใช้คำว่าทำไมขายไม่ได้ปัจจุบันหน่อยรับซื้อเหรียญบาท 2,505 เหรียญละ 5 บาทขายออกเหรียญละ 10 บาทคุณหน่อยทำไมค้ากำไรเกินควรคุณหน่อยไม่ได้ค้ากำไรเกินควรค่ะแต่ว่าเวลาคุณลูกค้าเอาของมาขายบางบ้านเก็บไว้ทีละเป็นหมื่นเหรียญแต่หน่อยขายวันหนึ่งไม่ถึง10เหรียญ20เหรียญและทยอยขายคุณลูกค้าดูก่อนหน่อยมีเป็นจำนวนมากๆแบบนี้แล้วการคาดหวังว่าเหรียญที่เรามีเพียงไม่กี่เหรียญราคาจะแพงหน่อยถามก่อนว่าเอ๊ะเราเอ๊ะไหมเราไปเชื่อเขาดีหรือเปล่าแพ็กเกจแบบนี้ค่ะนี่เหรียญ1บาทปี 2520 พร้อมแพ็กเกจแบบนี้คุณลูกค้าเหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานเลยแกะออกจากถุงเดิมแล้วก็มาใส่อยู่บนแผ่นเมาส์ไม่ผ่านมือใครเลยนอกจากหน่อยมาจับแล้วมาใส่แผ่นเมาส์เซ็ตแบบนี้ราคาเพียง19บาทย้อนไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 ปัจจุบันหน่อยขายเพียงเท่าไหร่คะหน่อยขายเพียง19บาทเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ขอนั่งก่อนดีกว่าแป๊บนึง
หน่อยขายเพียง19บาทเท่านั้นคุณลูกค้าใครเข้าใจเรื่องนี้บ้างคะ ใครเข้าใจเรื่องนี้กด1ให้หน่อยค่ะกลับหน้ากล้องให้หน่อย นะคะถ้าเป็นเหรียญเหรียญบาทครุฑถ้าผ่านการขอบคุณค่ะ อะไรนะไม่ได้อะไรนะคะอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
รอหน่อยสักครู่นะคะ
สวัสดีไม่เป็นไรสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นั่งก่อนเลยค่ะ
โอ้โห บ้านนี้ตั้งแต่
คุณ
น้อง
ข้อ1ทำไมคุณหน่อยมีธนบัตรเยอะข้อ2ทำไมคุณหน่อยมีเหรียญเยอะร้านแบงค์โบราณอยู่ที่ประดิพัทธ์21นี้มาทั้งหมด
อันนี้แบ่งกันทานขนม ที่บอก
20 ปีกับ
ไพศาลเขาว่า
6เดือนแล้วค่ะคุณลูกค้าประกอบอาชีพนี้มายาวนานมากๆของเราเป็นแม่ค้าซื้อมาขายไปเรามีลูกค้าที่ไว้ใจมาหาเราทุกวัน
พี่หน่อยบอกคุณพีพีเลยค่ะ
ค่ะ
เอาแล้วเพื่อพิมพ์ใหม่ให้เข้าใจหน่อยนะคะจะได้อ่านได้
คุณพี
อันนี้เป็นลูกค้ามาจาก YouTube
ค่ะคุณพีพีขอบคุณคุณพีพีนะคะแต่พอดีภาษา อ่านไม่เข้าใจ ภาษาคุณพีพีอ่านไม่เข้าใจแต่หน่อยต้องบอกก่อนเลยนะว่าทุกอย่างเป็นธนบัตรแท้
อ้าวไอ้นี่กระปุกไปไหนอะ
เหรียญเป็นเหรียญแท้แล้วก็เหรียญทองคำถามว่ามีไหมมี ของทุกอย่างที่โชว์จะต้องเป็นของแท้เท่านั้น
มันทำเป็นเมื่อวานยังดีอยู่เลย
เพราะหน่อยประกอบอาชีพซื้อขายของและอยู่มายาวนานมากๆแม่ค้าชัดเจนตรงไปตรงมาคุณมีเอามาขายหน่อยได้5บาทหรือคุณอยากซื้อเหรียญบาท
ไม่เห็นแต่เมื่อวานยังดีอยู่
2,505 คุณมาซื้อหน่อยได้เหรียญละ10บาทถ้าคุณอยากซื้อเหรียญวัดพระแก้วหน่อยขายเหรียญละ5บาทแต่เป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะเหรียญเรือสุพรรณหงส์ก็เหรียญละ5บาทหน่อยถามก่อนว่าแพงตรงไหนราคายังไม่แพงเนาะแต่ในคลิปในทุกช่องที่คุณดูคุณต้องดูก่อนว่าเขาเอาอะไรมาโพสต์เขาเอาเหรียญตัวอย่างมาโพสต์เขาเอาเหรียญตลกมาโพสต์แล้วมาโพสต์ให้ความรู้แต่หน่อยไม่เคยทำเรื่องนั้นนะเราอย่าเอาคลิปของหลายๆคนหลายๆช่องทางมารวมที่ร้านแบงค์โบราณก่อน หน่อยกำลังจะสื่อสารทุกช่องทางให้คุณเห็นภาพและเข้าใจชัดเจนแต่ละบ้านแต่ละคนนะคะเดินหน้ามาหาคุณหน่อยเอาแบงค์10ผ่านการใช้งานแล้วก็คาดหวังว่าจะได้ในราคาแพงหน่อยบอกเลยว่า หน่อยร้อยแลกร้อย50แลก50ในแต่ละวันนะคะสามารถเลยหน่อยขายของด้วยนะคุณลูกค้าแล้วคุณลูกค้าสามารถมาแบงค์ร้อยแลก100บาทได้ถ้าแบงค์ร้อยผ่านการใช้งานแล้วหน่อยไม่ได้ขายบวกเพิ่มหรือว่าผ่านการใช้งานเล็กน้อยหน่อยบวกเพียง10บาท20บาทเท่านั้นเพื่ออะไรเพื่อให้เป็นคุณค่าทางใจเพื่อให้คุณไปสะสมให้ครบ เซตเลยธนบัตรในรัชกาลที่9คุณแยกออกไหมมีอะไรบ้างมีกี่วาระหน่อยบอกแล้วว่าหน่อยไม่ได้เปิดรับรายได้ เวลากลางวันหน่อยไลฟ์ให้ความรู้ตอนเย็นถ้าคุณอยากจะซื้อของคุณไปที่ร้านแบงค์โบราณที่มีผู้ติดตาม 520,000 คนหรือขาดอีกแค่200 คนหน่อยจะครบ 530,000 แล้วในการเติบโตจาก 30,000 กลายเป็น 530,000 หน่อยใช้เวลา1ปี 1 เดือนเท่านั้นนะคะ
ตอนเย็นแม่บอกว่ามี
เพราะหน่อยให้ความรู้ล้วนๆและคลิปของหน่อยไม่เคยชวนให้เชื่อวันนี้หน่อยลงคลิปไป1คลิปจ่ายเงิน1ล้านคุณลูกค้าของ1ล้าน
ที่
ยังวางอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นเหรียญทองคำหนัก16 บาท ทั้งหมดนี่คือเหรียญทองคำแบบนี้สิถ้าคุณมีแล้วขายได้เพราะการลงทุนเมื่ออดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 39 ตั้งแต่ปี 2,500 ต้นๆราคาทองเพิ่ง 400 บาทหนึ่ง400 แต่ปัจจุบันน่ะราคาทองบาทหนึ่ง 36,000 ถูกแพงขึ้นอยู่กับของคุณลูกค้าเก็บ จ้ะ
แบงค์10 บาทราคาเท่าไหร่คะ
แบงค์ 10 บาทพี่หน่อยขาย10ใบ 300 บาท
แล้วก็สวัสดีคุณณัฐชัย
สวัสดีค่ะคุณณัฐชัยแบงค์10 บาทพี่หน่อยขาย10ใบ300 บาทเฉลี่ยแล้วใบละ30 บาทค่ะคุณลูกค้าสามารถทักซื้อได้ที่ร้านแบงค์โบราณได้เลยค่ะที่ร้านแบงค์โบราณได้เลยค่ะ ลองถามคุณลูกค้ามีอะไรค่ะ สวัสดีค่ะมีอะไรเอ่ย
มีเหรียญมาขาย
ขอดูเหรียญก่อนนะคะเอาถาดรับของคุณลูกค้า
เกะกะไหมเนี่ย
ไม่เกะกะค่ะหน่อยแค่ใช้ถาดเฉย
นั่งตรงนี้แหละค่ะนั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้
ขณะที่หน่อยไลฟ์อยู่นะมีลูกค้ามารอก็เริ่มหลายท่านแล้วแต่หน่อยอยากให้ความรู้ รบกวนกดแชร์ออกไปด้วยนะคะ เหรียญ
คนนี้อยากทราบราคารับซื้อเหรียญฮ่องกงนะคะ ผมมีเหรียญ5เหรียญ10เหรียญ2 บาท
รบกวน
ดอลลาร์50 20
อ๋ออันนี้ยังไม่มีราคาเลยค่ะคุณลูกค้าส่งคืนค่ะเหรียญ10 บาทใช้ซื้อกับข้าวได้เลย
แบงค์อ่ะ
แบงค์ผ่านการใช้งานก็ไม่รับนะอะไรที่พับหักงอแล้วไม่ได้รับเลยค่ะ
ต้องใหม่
ใช่ค่ะเขาต้องเอามาขายของเป็นของชำร่วย
แบบนี้ไม่แบบนี้อะไรแบบ
มันอยู่ในกระเป๋าสตางค์แล้วมันต้องไม่ได้
แบบนี้
ซื้อกับข้าวได้เลยค่ะพี่ ใช้ซื้อกับข้าวได้เลยอะไรที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์เขาเรียกว่าธนบัตรที่ใช้หมุนเวียนอย่าไปเชื่อใครเขาว่าใครเขาว่าแพงนะ
คุณณัฐชัยถามทำไมตอนนี้เปลี่ยนมาไลฟ์เวลากลางวันแล้วเหรอครับ
อ๋อหน่อยไลฟ์ ร้านแบงค์โบราณ by คุณหน่อยจะไลฟ์ช่วงกลางวันค่ะส่วนร้านแบงค์โบราณจะไลฟ์ช่วง 6:30 นค่ะปัจจุบันก็จะ 6:30 นแต่พรุ่งนี้ไลฟ์ 5 โมงนะพรุ่งนี้หน่อยไลฟ์ 5 โมงค่ะ
สวัสดีคุณซีโอค่ะ
สวัสดีค่ะท่าน CEO ค่ะคุณมาแล้วเราก็จะไปแล้วเพราะเรามาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆคุณอะไรนะที่ถามเรื่อง rate ราคารบกวน
คุณลิตเติ้ลแบ
คุณอะไรเชิญรบกวนทักหน่อยทางข้อความเลยนะคะเดี๋ยวหน่อยจะได้อธิบายให้ในทีเดียวเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้นะมีลูกค้ารอหน่อยจ่ายเงินอยู่แล้วก็ต้องซื้อของคุณลูกค้าอยู่ เวลา 18.30 น.วันนี้มีทั้งไลฟ์ร้อยแลกร้อยร้อยแลกร้อยคืออะไรหน่อยเอาแบงค์ร้อยสภาพผ่านการใช้งานมาสภาพผ่านการใช้งานแล้วให้คุณลูกค้าแลกในราคา100 บาท นะแล้วก็ แบงค์50แลก50 บาทคุณลูกค้ามีหน้าตาธนบัตรที่หน่อยจะให้แลกร้อยแลกร้อยนะแล้วก็แบงค์50แบบนี้นะผ่านการใช้งานหน่อยให้แลก50 บาทแลก50 บาทเลยแต่เราต้องเจอกันเวลา 18.30 น.นะคะ หน่อยให้แลก50แลก50แสดงว่าธนบัตรราคายังไม่แพงถูกต้องไหมก็มีสติในการไต่ตองหรือหน่อยไม่เรียกเก็บค่าประเมินราคาแต่อย่างใดแต่ถ้าคุณพลาดท่าเสียทีโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วทำยังไงคะโทรไปค่ะสายด่วนตำรวจออนไลน์นะคะ 1441 1441 โทรไปหาคุณตำรวจแจ้งความไว้ก่อนเผื่อเขาจะได้อายัดเงินคุณทันแต่คุณรู้หรือไม่เวลาคุณโอนเงินเข้าไปหาคุณมิตรนะไม่ถึง1 นาทีเลยค่ะเงินเขาก็เอาออกไปแล้วไม่ต้องอายัดหรอกค่ะเขาถอนเร็วกว่าตอนที่คุณโอนเงินอีกค่ะคุณลูกค้าก่อนจะโอนเงินให้ใครคุณต้องเอ๊ะก่อนรับซื้ออะไรเนาะ ดูซิ คุณสมศักดิ์พิมพ์อะไรจ๊ะ
วันนี้อารมณ์ดีแล้วใช่ไหมครับวันนี้กี่โมงครับ
วันนี้เหรอคะ 18.30 น.ค่ะขอเวลาตั้งตัวขอเวลาเตรียมใจก่อนค่ะคุณสมศักดิ์ วันนี้คุณหน่อยโอเคแล้วค่ะกลับมาทำงานเป็นปกติแล้วค่ะเมื่อวานนี้คลื่นลมแรงเจอมรสุมชีวิตเล็กน้อยจากคุณสมศักดิ์วันนี้แม่ค้าปกติเรียบร้อยค่ะก็อย่าลืมหน่อยขอบคุณทุกท่านนะคะอย่าลืมกดแชร์ออกไปด้วยนะแล้วก็มีอะไรอยากถามทักมาได้และเดี๋ยวหน่อยจะตอบให้นะคะหรือเก็บคำถามไว้ไปเจอกับหน่อยในร้านแบงค์โบราณที่มีผู้ติดตาม 529,000 คนเวลา 18.30 น.ตอนนี้หน่อยขออนุญาตขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะอย่าลืมกลับมาพบกันนะคะในเพจร้านแบงค์โบราณนะจ๊ะสวัสดีค่ะ